เชฟไฟสุดยอดเลยอะด้วยอะอืมจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่น็อตน่ะที่เขาแวะซื้อของแล้วก็ยังปิ้งให้อีกด้วยง่ะไม่เป็นไรหรอกคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่แค่อยากสนุกด้วยเฉยอ่ะจะว่าไปนี่เราก็เก่งกันนะการเต้นคนเดียวก็ได้ด้วยอะ ไส้กรอบไม่ดีไส้กรอกรอก็ซื้อมาอร่อยเหมือนกันนะ,ม,นะมาฉลองกันเถอะเตรียมพร้อมดีเลยนะนเราอะปาร์ตี้ฉีกก็ต้องจัดให้เต็มที่อ่ชอบ มามาเดี๋ยวเล่นกจตใร้ฟังมาเย้สักเทลงสักเทลงพร้อมยังพร้อมค่ะคอยเก่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอยเองขอเสียงหน่อยดิสนุกด้วยกันหน่อย เ็นนอตหายไปไหนวะ ได้นอนหลับสบายๆอ่ะจริงเรื่องจริงเดี๋ยวฉันมานะฉันไปข้องน้ำก่อนมันจะไปไหนอีกนี่ไปไหนตลอดเลยอ่ะเอา้าไปสนุกกันมากใช่ไหม กันใช่ใช่ชพอดีสายเขาอ่ะไม่สบายอะค่ะมไม่ฉันสบายดีกินเหล้ากันด้วยใช่ไหม,มแ่วายแดงอ่ะเพื่อนแต่ว่าทรายเขาคออ่อนนะก็เลยเป็นแบบที่เห็นนะ ไออุตส่าห์เชื่อใจเด๋ยวแทนกลับทำผิดใะเองไอผิดห,หวังในยูจริงๆนะกลับไปไอคงต้องให้แม่พิจารณาทูอยูซะแล้วนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคนอือนเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันน่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องทำตามที่นายต้องการหมดทุกอย่างอะ่ะมันเป็นความคิดของพวกเราทั้งหมด นอนไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรด้วยซะหน่อยแบบนี้ไงถึงไม่มีใครคบอ่ะไอ้คอป่าจะตายใครๆก็อยากคบไอ้ไม่เหมือนพวกยูแหละไม่มีใครอยากคบแน่ใจนะว่าเขาคบกับนายพอาะนิสัยไม่ใช่เพราะว่ากลัวนี่ทุกคนฉันขอล่ะ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรนะเพื่อนไม่เอาสายฉันฉันพานสาไปนอนดีกว่า